สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาชมกันนะคะว่ามีปากกานะคะแบรนด์อะไรบ้างนะคะแล้วก็เวลาทำชื่อนะคะจะได้แบบไหนนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่นะคะใน inbox ก็จะถามกันเข้าข้างมาเยอะเลยนะคะว่าเวลารุ่นนี้ทำชื่อเราได้แบบอะไรนะคะหรือว่าอยากดูปากกาแต่ละรุ่นชัดๆนะคะว่าสีเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็วัสดุเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็ธิดาจะพยายาม ลง ตัวอย่างรุ่นให้แต่ละในคลิปนะคะเผื่อเอาไว้เลือกชมในการตัดสินใจกันนะคะว่า อยากได้ของขวัญแบบไหนนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะลองมาดูมีทั้งปากกาหมึกซึมแล้วก็ ลูกลื่นแล้วก็ดินสอนะคะอย่างเช่นในด้ามแรกตรงนี้นะคะจะเป็นตัว IM นะคะตรงนี้เป็น IM แบบหมึกซึม Rollerball นะคะลักษณะเป็นทรงเปิดปลอกแบบนี้สีนิกเกิล แหนบสีทองนะคะก็จะมีความหรูหราเวลาที่เราทำชื่อนะคะอาจจะสีไม่ได้ชัดเหมือนกับตัวสีดำนะคะแต่ก็เป็นมันก็เป็นสีคลาสสิกอย่างหนึ่งนะคะก็คนนิยมเช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะเวลาที่เราทำก็จะได้สีออกมาแบบนี้นะคะสำหรับด้ามสีดำนะคะเวลาทำชื่อจะได้ค่อนข้างชัดนะคะจะได้เป็นชื่อสีทอง สวยงามนะคะ ทรงนี้เรียกว่าทรง Parker IM หมึกซึม Rollerball นะคะมีสีนิกเกิล นิกเกิลแหนบทองนะคะก็ชื่อเต็มของเขาคือ IM Rollerball Nickel GT นะคะตรงนี้เป็น IM Rollerball Black Black GT นะคะสำหรับ2ตัวนี้ นะคะ ก็เวลาเปิดปลอกมาด้านในนะคะ โอเค นะคะข้างในจะเป็นสีทอง ดำแบบนี้ สำหรับตัวลูกลื่นนะคะก็มีคู่กันนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ IM นะคะก็มีทั้งเป็นหมึกซึม Rollerball แล้วก็ตัวลูกลื่นนะคะ เขาทำดีไซน์ทรงคล้ายกันนะคะแตกต่างกันตรงใช้งานนะคะลูกลื่นก็จะเป็นด้ามแบบกดแบบนี้ ตรงปลายตรงนี้นะคะโมเดลใหม่จะเป็นสีดำนะคะ สำหรับตัวสีแดกแบ็กนะคะก็มีด้ามลูกลื่นเช่นเดียวกันนะคะ นี้นะคะก็คือตัว ลูกลื่นตัวนี้เป็นหมึกซึม Rollerball นะคะ การใช้งานเป็นทรงเปิดปลอก ก็สามารถทำชื่อได้หลากหลายฟอนต์เลยนะคะ ให้ดูชัดๆนะคะว่าบางท่านก็ชอบฟอนต์หวัดนะคะฟอนต์อย่างนี้ก็สวยนะคะ อันนี้จะเป็น3แบบ3ฟอนต์เลยนะคะตรงนี้โอเค สำหรับตัวถัดไปนะคะ เป็นตัว Parker เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Parker Jotter XL นะคะJotter XL เขาก็ทำออกมา4สีนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวด้ามสีดำ เวลาลักษณะของตัวด้ามเป็นสีดำด้านนะคะ มีคำว่า Parker นะคะ แล้วก็ตัวแหนบจะเป็นตัวสีลมดำแบบนี้ สวยงามนะคะ Parker ด้ามถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Lamy นะคะ ก็สีนี้สวยมากเลยนะคะ เวลาทำชื่อเสร็จ เด่นมากเลยอ่ะ คือตัวนี้จะเป็นตัวสี Black Purple นะคะ ออกเป็นสีม่วงเข้มๆนะคะ เลือดหมู เป็นแบบ Rollerball นะคะ เวลาทำชื่อนะคะ ตัวรุ่น All Star เนี่ยจะได้ชื่อ เป็นด้ามสีขาวแบบนี้ เพราะว่าตัวด้ามของเขาทำมาจากอลูมิเนียมนะคะ สวยงาม ใช้เป็นทรงเปิดปอกแบบนี้นะคะ ลักษณะหมึกที่ใช้นะคะ ก็เป็นตัวหมึก Rollerball นะคะ สวยงามนะคะ สำหรับด้ามถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Sonnet 07 นะคะ Sonnet 07 ก็วันนี้มีตัวอย่างให้ชมทั้งตัวหมึกซึม Rollerball นะคะ แล้วก็ตัวลูกลื่น นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสี Matte Black ทั้งคู่นะคะ อะไหล่ต่างกันนะคะ เป็นอะไหล่สีทองกับอะไหล่สีเงิน สวยงามมากเลยนะคะ สำหรับ Sonnet 07 ความหรูหราของเขานะคะ ตรงนี้จะมีคำว่า Parker ชื่อรุ่น Sonnet นะคะ แล้วก็ Made in France นะคะ ตัว body ของตัวหมึกซึม Rollerball ก็เป็นทรงเปิดปอกแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือ body ด้ามข้างใน สำหรับตัวนี้เป็นตัวลูกลื่นนะคะ อะไหล่สีเงิน สวยงาม นี่นะคะคือความสวยของเขา นะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือ Sonnet 07 Rollerball นะคะ อันนี้ Sonnet 07 Ballpen นะคะ Sonnet 07 Matte Black GT Rollerball นะคะ Sonnet 07 Matte Black CT Ballpen ชื่อรุ่นของเขานะคะ บางคน สนใจตัวไหน สำหรับตัวถัดไปตัวนี้จะเป็น Jotter Premium นะคะ Jotter Premium รุ่นนี้นะคะ ชื่อ Jotter Premium Tower Gray นะคะ ความโดดเด่นของเขาคือเวลาเป็นรุ่น Premium ส่วนใหญ่จะมีลวดลาย อันนี้มีลวดลายตรง top ข้างบนสีเงินนะคะ สำหรับข้างล่างตรงนี้จะเป็นสีออกเทาๆนะคะ ก็เวลาเราทำชื่อเราก็เลือกทำในส่วนที่ตัวเรียบนะคะ ตรงนี้จะมีลายก็อาจจะทำไม่ติด แหนบของเขานะคะ สำหรับตรงนี้ จะมีระบุนะคะ Parker ชื่อแบรนด์นะคะ France นะคะ ผลิต Made in France นะคะสำหรับตัวรุ่นนี้ เป็นใช้งานแบบกด ถัดไปก็เป็นตัว Jotter นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็น Jotter สแตนเลสนะคะ รุ่นนี้ก็คือจะเป็นรุ่นสแตนเลสปกติก็คือจะไม่มีลวดลายนะคะสำหรับตัวด้ามนี้สี Royal Blue นะคะก็สีออกสีน้ำเงินนะคะ สำหรับบางท่านที่ชอบปากกาด้ามน้ำเงิน สามารถทำชื่อได้เช่นกันค่ะสำหรับรุ่นสุดท้ายจะเป็นตัวดินสอนะคะตัวนี้จะเป็นตัวดินสอ Rotring สวยงามนะคะดินสอ Rotring นะคะตัวนี้ชื่อรุ่น Rotring 500 นะคะก็มีขนาดหัวไส้ดินสอ2ขนาด 0.5 แล้วก็ 0.7 นะคะสำหรับตรงนี้ก็สามารถหมุนระบุความเข้มของไส้ดินสอได้ ตรงนี้ก็จะมีวง signature ของเขานะคะตัว Rotring นะคะ สามารถที่จะทำเป็นของขวัญให้กับตัวเองหรือให้กับผู้อื่นได้นะคะอย่างอันนี้ก็สามารถทำได้ทั้งชื่อภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะคะสวยงามเวลาเราทำชื่อได้ออกมาเป็นสีเงินๆอย่างนี้สวยมากๆนะคะเพิ่มมูลค่านะคะให้กับของขวัญชิ้นนี้มากเลยนะคะก็คือสำหรับคนที่ได้รับนะคะก็จะรู้สึกว่าเอ้ย มีชื่อเราด้วยเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าท่านไหนสะดวกใช้ขนาดไหนนะคะ Rotring 500 เขาทำมาทั้ง 0.5 แล้วก็ 0.7 นะคะ สำหรับตัวนี้นะให้ดูชื่อใกล้ๆนะคะความเวลาเราทำชื่อนะคะงานมันก็จะ ละเอียดมากๆนะคะฟอนต์ สวยงามนะคะโอเค ค่ะก็สำหรับคลิปตัวอย่างนี้นะคะก็ธิดาขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราพบกันอีกครั้งนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ